ยากาศที่อาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจกันตลอดทั้งวัน จากภาพนี้จะเห็นว่ามีการใช้เครื่องจักรกลหนักในการกู้ซากอาคารพร้อมทั้งค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่อง มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับในตอนนี้ทั้งเรื่องการค้นหาผู้สูญหายและการรื้อซากอาคาร ก็สามารถลดความสูงของยอดซากอาคารเหลือ สิบสาม เมตรจากเดิมเนี่ยตอนแรกๆเลยนะครับ ยี่สิบหก เมตรตอนนี้เหลือ สิบสาม เมตรแล้ว
ค่ะ
พอลดลงมาเหลือ สิบสาม เมตรเนี่ยความสำคัญก็คือว่าสามารถเจอชั้นปล่องลิฟต์แล้วก็บันไดในตัวอาคารได้ อย่างที่ผู้ว่ากทมพูดไปเมื่อสักครู่แล้วก็เจอโถงอาคารบางส่วนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังพบผู้สูญหายเพิ่มเติม อยู่ระหว่างการส่งตรวจอัตลักษณ์นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนรวมไปถึงกำลังพลจากกองทัพบกพร้อมเครื่องจักรก็เดินหน้าขุดเจาะเก็บซากอาคารตัดเหล็กแล้วก็ตักเศษปูนขนออกจากพื้นที่ การทำงานตอนนี้มีการปรับยุทธวิธีในการค้นหากันทุกวันนะครับ ข้อมูลล่าสุดขณะนี้มีผู้ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ราย ยืนยันเสียชีวิตแล้ว สี่สิบสอง รายนะครับรอพิสูจน์อัตลักษณ์ สอง รายบาดเจ็บ เก้า รายแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามอีก ห้าสิบ รายครับ